สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับไอ้นี่มาไงเนี่ย โดยวันนี้นะครับอยู่ผม Tata Thailand กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้ครับอยู่ผมกันในเกม Roblox One Piece Millennium นะครับคุณผู้ชมอ่านเนียมหรือเนียน นะครับ โดยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ตามเดิมครับ คนเล่นเยอะมากไอ้ Jailbreak นี่ช่างมัน คิ <laughs> ดว่าติดอันดับหนึ่งนะคุณผู้ชม Jailbreak นี่ไม่ต้องสนมัน top เยอะ โดยวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมมา รีวิวผลผลหนึ่งนะครับ เป็นผลของ ถ้าจำผิดน่าเป็นแมจเจแลนนะครับ เป็นผลพิษนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดู doku doku nomi นี่นะครับ ผลนี้ ผิดเขียนก็เขียนผิดไอ้บ้า นี่นะครับ ตามเนื้อเรื่องเป็นผลที่ค่อนข้างดูโหดมากๆนะครับ นี่ อ๋อ แต่ตามเนื้อเรื่องผมว่ามันเป็นผลเหมือนคล้ายผลโลเกียนะ แต่ทำไมนี้มันเป็นพารามีเซีย เอ๊ะพารามีเซีย อันนี้ผมไม่มั่นใจครับเป็นสายอะไร แต่ก็ช่างมันนะคุณผู้ชม โดย skill ของมันนะครับ ก็มีทั้งหมดแบบตัว B มีไหมเอา B ไม่มีโหถ้า B มีมันก็แปลกอะ skill ไอผลอื่นไม่มี skill ตัว B เดี๋ยวบอกข้อเสียก่อนเลยคุณผู้ชม ข้อเสียทุกผลครับ ตกน้ำเลือดลด ชึบ เลือดลด นะครับ มาเริ่มที่ skill โอ้โห รู้สึกเล่นเอาตัวเนี้ยผมเล่นในนี้ทีไรเล่นกระตุกทุกทีลดกราฟิกนะ โดยมาเริ่มกันที่ skill ตัว Z นะครับคุณผู้ชม เป็น skill นี่ครับ Poison Blowfish นะครับ เป็น skill ตัว Z ครับ ใช้ strength 1ในการใช้นะครับ เป็นการเหมือน คำรามอะทำท่าเหมือนตะโกนนะครับ แต่ผมขอไม่เปิดเสียงครับคุณผู้ชม เนื่องจากมันมีเพลง ซึ่งผมไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ซึ่งผมขอไม่เสี่ยงนะครับ เป็น ท่าเหมือนอย่างนี้แบบ เหมือนจะพ่นสักอย่างนะครับ แล้วพอผมปล่อยครับก็เป็นการยิงลูกบอลพิษไปข้างหน้าครับ ซึ่ง มันให้ธีมเดียวกับเจ้า สตีฟมันพีชมากเลยนะครับ ที่กดตัว Z แล้วเป็นยิงลูกบอลนะครับ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่อันนู้นรู้สึกว่า cooldown ไวมากครับ อันนี้ติด cooldown นิดนึงเนี่ยค่อนข้างนานครับเนี่ยผมกดตัว Z รัวๆเลยครับ นี่มาละ ถัดมานะคุณผู้ชมคือ skill Poison Hound นะครับคุณผู้ชม โดย skill ตัว X นี้นะครับ เป็น นี่คุณผู้ชมชาร์จหมัดครับ แล้วก็เมื่อผมปล่อยครับ นี่จะเป็นการส่งกองข้างหน้า พอโดนสิ่งก่อสร้างก็จะระเบิดออกมานะครับคุณผู้ชม โดยใช้ strength อยู่ที่ 15 นะครับ โดย damage ก็ตามที่เห็นนะครับ คือมันกระจาย อันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมสมมติผมเล็งสักตรงนี้นะครับ นี่เรื่องนี้เดี๋ยวดู bandit นะครับปึ๊บ bandit ตายนะครับ เป็น skill ที่ damage ถือว่าโอเคนะครับ แต่ส่วนตัวผมถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างช้านะครับสำหรับผลนี้ ถัดมาครับคุณผู้ชม skill ผมขอเรียกได้ว่าเป็น skill ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ คือ skill Venom Load นะครับ เป็น skill ตัว C นะครับ เป็น skill ที่ใช้ strength ทั้งหมด 30 คุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมดูนี่ความโกงของมันครับเมื่อผมกดครับ นี่ต้องกดค้างนะคุณผู้ชมนี่จะเป็นการแบบบินไปบินมานะครับนี่แล้วมันจะบินตาม cursor เมาส์ของผมครับนี่สมมติผมจะบินไปเกาะน้ำแข็ง บินไวด้วยนะคุณผู้ชมบินไวมากนี่ ถือผลที่ดีนะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไร คือผลไม้ปีศาจคือเราตกน้ำไม่ได้ใช่ไหมครับนี่ครับไม่ต้องซื้อเรือมาขับครับบินได้เลย <laughs> โอ้โหสุดยอดนี่บินไปบินมาครับ มันกระตุกอะไรเนี่ยมีผลไม้ปีศาจหรือเปล่าลืมเช็ค เหมือนจะไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร โอ้โหจะมารีวิวผลไม้ปีศาจมาหาเพิ่มอีก นี่นะครับเป็นผลที่เรียกได้ว่าบินไวมากนะครับ แล้วก็ขอกลับไปที่เกาะสปาวแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นี่ลงมาแล้วครับถัดมาครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ลอง skill ตัว C ไปแล้วครับถัดมา skill ตัว V Poison อะไรเนี่ย Draw อันนี้ผมขอไม่อ่านนะคุณผู้ชมเป็น skill ที่ ใช้ strength ทั้งหมด50 strength นะครับคุณผู้ชมโดย skill ของมันครับ นี่ครับเมื่อกดนะครับเป็นทำท่าเหมือน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเหรอ <laughs> มันหมุนได้จริงเนี่ยปิ้วโอ้โหแต่ยากเนี่ย มันยากเพราะผมกดตัว V อยู่นะครับมันอยู่ใกล้ WSD นี่ครับแล้วผมปล่อยครับนี่สร้างอาณาเขตใหญ่มากแล้วหายไวเหมือนกัน <laughs> คือเดี๋ยวผมให้ดู skill มันครับถ้าผมมาฆ่าเขาเขาจะเกลียดผมไหมเนี่ย เฮ้ยนายขอลอง skill หน่อย เอ้ยทำไมนี่มันว้าบ่อยจัง มันปกติ skill ตัว R มัน delay ไม่ใช่เหรอโซเนี่ย นี่นะคุณผู้ชมนี่สมมติผมยืนตรงนี้แล้วคุณผู้ชมดูระยะนะครับ skill cooldown ผมเกลียด skill cooldown เกมนี้นี่ครับ กว้างมากคุณผู้ชมคือเกือบถึงตัวเนี้ย นะคุณผู้ชมคือเกือบถึงตัวเนี้ยสมมติผมยืนเนี้ยคือมันถึงแล้วนะคุณผู้ชมแล้วคือแบบวงกว้างมาก นะครับแต่ข้อเสียคือใช้ poison อะไรล่ะใช้ strength ถึง50โอ้โห เก็บอย่างเยอะ แล้วก็ความแรงของพวกนี้ครับอยู่ที่จำนวน strength ของเรานะครับนี่ แล้วมายิงผมทำไมล่ะเฮ้ย โดย ไอ้นี่มาไงเนี่ย โต ปิ้ว ดักก็ดักมั่วผมจบแล้ว โหเดี๋ยวนะผมปล่อยลูกบอลนี่มันกิ้งโดนถึงนี่เหรอ ถัดมาท่านผู้ชมใน skill ของ ทั้งหมดนี้นะครับมีทั้งหมดเท่านี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะ มันช่วยไปห่างๆตรงนี้ไม่เป็นไรผมไปห่างๆเองก็ได้ย้ายเกาะ ไอ้เกาะนี้มันอยากได้เกาะกว้างๆอ่ะ นี่ไงกว้างอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยครับเกาะทะเลทรายเนี่ยครับคุณผู้ชมกว้างดี และอีกอย่างครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาสุ่มผลไม้ปีศาจด้วยท่านผู้ชมเนื่องจากผมมีตังพอซื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาสุ่มกันนะครับถ้าผมได้ผลดีนะครับเดี๋ยวผมจะกินเลย แต่เอาไปรีวิวในคลิปหน้า <laughs> บอกกินเลยแต่เอาไปรีวิวในคลิปหน้าคืออะไร ผมก็งงตัวเอง คือเนื่องจากว่าผมกลัวคลิปยาวเกินครับยิ่งกว่านั้นผมอยากแยกเป็นคลิปเป็นคลิปคลิปไปนะครับ แล้วก็ผมดูเข้าในเกาะนี้มีผลไม้ปีศาจครับน่าเสียดายนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูข้อเสียของเจ้าผลนี้เลยนะคุณผู้ชมตอนแรกผมบอกจะทำ combo สุดท้าย คือ combo อองตัวคุณผู้ชม combo มันแบบไม่มีอะไรเลยอะได้แบบแค่นี้ เนี่ยครับ combo มันมีแค่มาแค่พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอไม่พูดถึงนะคุณผู้ชมตอนแรกอะคิดจะพูด อันนี้คุณผู้ชมข้อเสียมันนะครับนี่ สมมติผมโดนไล่คนไล่คิวครับนี่ครับเดี๋ยววิ่งหนีมาได้คุณผู้ชมนี่ถ้าคุณผู้ชมอยากไปสวนครับมันต้องยืนนิ่งๆ อันนี้ข้อเสียหลักๆของมันเลยครับคือต้องยืนนิ่งๆเนี่ยแล้วคนอื่นก็จะแบบไล่มาตามเราได้ทันได้ง่ายนะครับถ้าเราแบบยืนนิ่งนะครับเนี่ยจะมี skill อันนี้ที่ช่วยเคลื่อนที่ได้หน่อยนะครับ ถัดมาคุณผู้ชม skill ตัว V เหมือนกันครับ มันจะยืนนิ่ง ปุ๊บนี่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีครับเมื่อกี้มันจะยืนนิ่งไปแป๊บหนึ่ง ซึ่งอันนั้นอ่ะคือข้อเสียหลักๆของผลนี้เลยนะครับในส่วน ของมุมมองผมนะครับเอ้นี่มันอะไรบินบิน ขาวๆเมื่อกี้ งงเลยอยู่ดีอะไรบินมาเหมือนเป็นคลื่น โอ้โหไอ้นี่ก็หนา หนาอีกโห bandit หนา แล้วก็สำหรับ ในเจ้าผลนี้ก็คงมีอยู่เท่านี้นะผู้ชมเพราะนั้น ตามที่ผมว่าครับท้ายคลิป ครับเกาะอยู่ไหนอ๋อเกาะเอาไม่เกาะนี้ไม่ใช่เกาะนี้ ไม่ใช่เกาะนี้ไม่ใช่เกาะนี้อ๋อเกาะนู้นถูกแล้วเกาะนู้นถูกแล้วไปคุณผู้ชม นี่ครับสังเกตดีๆครับบินไวมาก <laughs> เฮ้ยสองผลไม้ปีศาจหน่อยมีไหมอ่ะไม่มี เอาตรงเห็นแค่สองต้นหนึ่งเมื่อกี้ เนี่ยครับมารอบเกาะสักรอบหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยไปหาดูนะครับว่ามีว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ บินหาครับมีผลสักผลไหม ไม่เห็นนะครับ ข้างบนมีเหรียญ drop ไหมไม่มีครับ สำหรับคุณผู้ชมมาลองซื้อกันเลยครับว่าเราจะได้อะไร นะครับ มาเอ๊ะนี่ขายฮาคิบุ๊กด้วยเหรอแต่ไม่เป็นไรครับฮาคิครบแล้วครับ คุณผู้ชมมาซื้อแล้วผมปึ๊บ doku doku nomi โอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดมากถ้าถามผลที่ผมใช้ผลอะไร นี่ doku doku nomi ซื้อมาเพื่อผลเดิม โอ้โห เอาไปแจกให้ชาวบ้านเขาได้ไหมเนี่ย โอ้โหซื้อผลที่มีอยู่แล้วเอาบาโอ้โหคุ้มค่ามากๆ <coughs> ขอไปครับแล้วก็สำหรับผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้เจ้าผลไม้สุดเดี๋ยวไอ้นี่มาไงเนี่ย สุดผลไม้สุด สุ่มได้ดวงดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผลไม้ผลนี้ด้วยนะผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม เจอใหม่คลิปหน้านะครับ